แอนิเมชันความรู้ทรัพย์สินทางปัญญาชุด IP Man and คุณประดิษฐ์ ตอนที่ 4 เครื่องหมายการค้ากับพ่อค้าหัวใส หลังจากที่คุณประดิษฐ์ได้ผลิตสินค้าออกจำหน่าย และแล้วเวลาก็ผ่านไป2 ปี
ณวันหนึ่งเมื่อลมพัด
เพลงของเชอร์เบตเนี่ยฮิตจริงๆแฮะ
เหมือนแววตาเธอช่างสดใส
ตั้งแต่ตอนนั้นที่ IP Man ช่วยเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาไว้
ความรู้สึก
หลังจากนั้นก็ไม่เจอเขาอีกเลย ครั้งหลังสุดที่เจอก็คือตอนที่ ย้อนกลับไปเมื่อ2 ปีที่แล้ว นี่ดูสิดูสิ ตอนนี้ผมมีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ เพิ่มขึ้นอีกตั้งหลายอย่างแน่
โอ้โห แบบนี้คุณประดิษฐ์ต้องรวยแน่ๆ
<laughs>
แต่เราต้องให้ผู้บริโภคทราบว่าสินค้าเหล่านี้เป็นของคุณประดิษฐ์ด้วยนะครับ
โธ่ง่ายนิดเดียว เราก็แปะข้างกล่องว่า สินค้านี้เป็นสินค้าเดียวกับผู้ผลิตล้อจิ๋วอัจฉริยะ แค่นี้ผู้บริโภคก็น่าจะรู้แล้วล่ะ
เออ แต่หนูว่ามันยาวไปหน่อยนะคะ
อ้าวเหรอ แล้วจะทำยังไงอ่ะ
เราต้องมีเครื่องหมายการค้าครับ
เครื่องหมายการค้าคืออะไรเหรอ
เครื่องหมายการค้า คืออะไรเหรอ
เครื่องหมายการค้าหมายถึงเครื่องหมายหรือตราสัญลักษณ์ที่ใช้ในการขายสินค้าหรือบริการเพื่อระบุแหล่งที่มาหรือเจ้าของสินค้าหรือบริการโดยเครื่องหมายการค้าจะทำให้สินค้าหรือบริการที่มีที่มาจากแหล่งหนึ่งมีเอกลักษณ์และแตกต่างจากสินค้าหรือบริการที่คล้ายกันซึ่งมีแหล่งที่มาจากแหล่งอื่นทำให้ผู้บริโภคสามารถแยกแยะสินค้าหรือบริการของตนออกจากผู้ผลิตหรือผู้ให้บริการรายอื่นได้ นอกจากนี้ยังทำให้ผู้บริโภคเกิดความมั่นใจในการซื้อสินค้าหรือบริการด้วย เครื่องหมายการค้าจะแบ่งออกเป็น 4 ประเภทย่อยได้แก่ เครื่องหมายการค้า Trademark คือเครื่องหมายการค้าที่ใช้เพื่อแยกแยะหรือแสดงว่าสินค้าที่ใช้เครื่องหมายนั้นแตกต่างจากสินค้าของผู้ผลิตรายอื่น เครื่องหมายบริการ Service Mark คือเครื่องหมายที่ใช้เพื่อแยกแยะหรือแสดงว่าบริการที่ใช้เครื่องหมายนั้นแตกต่างจากบริการของผู้ให้บริการรายอื่น เครื่องหมายรับรอง Certification Mark คือเครื่องหมายที่ใช้เพื่อรับรองเกี่ยวกับแหล่งกำเนิด ส่วนประกอบ วิธีผลิต คุณภาพสินค้า หรือเพื่อรับรองเกี่ยวกับสภาพ ชนิด หรือคุณลักษณะของบริการ ว่ามีคุณสมบัติหรือมาตรฐานที่ได้รับรองไว้ตามที่เจ้าของเครื่องหมายรับรองนั้นกำหนดขึ้น เครื่องหมายร่วม Collective Mark คือ เครื่องหมายการค้าหรือบริการที่ใช้โดยบริษัท รัฐวิสาหกิจ กลุ่มหรือองค์กรต่างๆ เพื่อให้รู้ว่าเป็นสินค้าหรือบริการของกลุ่มธุรกิจเดียวกัน
แบบนี้ผมก็ต้องมีเครื่องหมายการค้า เพื่อบ่งบอกว่าสินค้าเหล่านี้คือสินค้าของผมใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วครับ และสิ่งที่สามารถนำมาจดทะเบียน เพื่อใช้เป็นเครื่องหมายการค้าได้มีหลายอย่างนะครับ ได้แก่ ภาพถ่าย ภาพวาด ภาพเขียน ตราสัญลักษณ์ที่ใช้แสดงตัวบุคคล ชื่อบุคคล คำ หรือข้อความที่มีความหมาย หรือไม่มีความหมายก็ได้ แต่ถ้ามีความหมายจะต้องไม่เป็นการระบุถึงคุณลักษณะของสินค้าหรือบริการ นอกจากนี้ยังสามารถใช้ตัวอักษร ตัวเลข ลายเซ็น กลุ่มสี หรือแม้กระทั่งรูปร่างของวัตถุที่แสดงให้เห็นเป็นสามมิติ หรือจะนำมาใช้รวมๆกันก็ได้ แต่ทั้งหมดนี้จะต้องไม่ลอกเลียนแบบคนอื่นมานะครับ
หนูช่วยออกแบบให้นะคะ หนูเคยเรียนวิชาออกแบบมา เดี๋ยวหนูจะออกแบบให้สวยและไม่เหมือนใครเลย ฮิฮิ
ว่าแต่ออกแบบแล้วก็อย่าลืมนำไปจดทะเบียนที่กรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับ โดยการจัดเตรียมคำขอให้ครบถ้วน ตามแบบที่กรมทรัพย์สินทางปัญญากำหนด และนำไปยื่นที่กรมทรัพย์สินทางปัญญา หรือยื่นคำขอผ่านสำนักงานพาณิชย์จังหวัดก็ได้นะครับ หรือยื่นคำขอผ่านบริการออนไลน์ ที่เว็บไซต์ของกรมทรัพย์สินทางปัญญา ทีนี้เราก็จะได้รับความคุ้มครองเครื่องหมายการค้าแล้ว โดยในคราวแรกเราจะได้รับการคุ้มครองถึง 10 ปี และหากเรายังขายสินค้าหรือยังให้บริการอยู่ เราก็ยังสามารถจะขอต่ออายุการคุ้มครองไปได้อีกเรื่อยๆ คราวละ 10 ปีด้วยนะครับ
โอ้โห แบบนี้ก็แจ่มไปเลย
สวัสดีค่ะ คุณประดิษฐ์
โย เชอร์เบตมาหาถึงเนี่ย มีธุระอะไรหรือเปล่า
คือหนูซื้อสินค้าของคุณประดิษฐ์แล้วมันเสียนะคะ พอดีผ่านมาแถวนี้เลยถือโอกาสแวะมาหาซะเลย
เอ ผมว่าควบคุมการผลิตดีแล้วนะ ยังมีหลุดรอดไปได้หรือเนี่ย ไหนเอามาดูสิ
นี่ค่ะ
นี่มันไม่ใช่สินค้าของผมนี่นา
ใช่สิคะ ที่กล่องยังมีโลโก้ที่หนูออกแบบไว้อยู่เลย
เฮ้ นี่มันไม่ใช่นะ ถึงจะดูคล้ายกันก็เถอะ หน้อย ใครกันนะ ที่มันทำแบบนี้ไหนดูกล่องสิ ไปกันเชอร์เบตลุย
หาอีกแล้วเหรอ
นี่คุณทำไมคุณถึงมาเลียนแบบเครื่องหมายการค้าของผมแบบนี้ฮะ บอกมาดิ พ่อค้าหัวใส ผู้คอยฉกฉวยผลประโยชน์จากผู้ทำธุรกิจรายอื่นในทุกรูปแบบ
<laughs> เลียนแบบอะไรกันคุณ ของคุณมีผมสองหยักชูนิ้วโป้ง ส่วนของผมผมสามหยักแถมชูสองนิ้วอีก ไม่เห็นจะเหมือนของคุณเลย
แต่นั่นก็ทำให้คนซื้อเข้าใจผิด คิดว่าเป็นสินค้าของคุณประดิษฐ์นี่นา
ช่วยไม่ได้ก็อยากดูไม่ละเอียดเองนี่นา <laughs> ว้า
น้อย
ขำอุ้ย
ปะโท เฮ้ยเจ็บใจ
หยุดนะเจ้าคนฉวยโอกาสบนความสำเร็จของคนอื่น
IP Man ผู้คอยช่วยแก้ปัญหาและให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา IP Man
ไอพีแมน
รู้ไหมครับว่าเครื่องหมายการค้าที่ถูกต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง
เฮ้ย เจอไม่รู้หรอกจะรู้ไปทำไม
ถ้าไม่รู้ผมจะบอกให้ เครื่องหมายการค้าที่ถูกต้องประกอบด้วย 1. มีลักษณะบ่งเฉพาะ คือต้องมีลักษณะโดดเด่นเฉพาะตัวเพียงพอที่จะทำให้ผู้ซื้อสินค้าหรือบริการทราบและเข้าใจได้ว่าสินค้าหรือบริการนั้นแตกต่างจากสินค้าหรือบริการอื่นและต้องไม่เป็นคำหรือสิ่งที่ใช้กันสามัญทั่วไปที่สื่อถึงสินค้าหรือบริการนั้น รวมทั้งต้องไม่เหมือนหรือคล้ายกับเครื่องหมายการค้าที่ใช้โดยบุคคลอื่นด้วย 2. ไม่เป็นเครื่องหมายการค้าที่มีลักษณะต้องห้ามตามกฎหมาย เช่น ไม่เป็นตราแผ่นดิน ตราหรือสิ่งใดๆที่เกี่ยวกับราชวงศ์ ตราหรือเครื่องหมายของทางราชการ ธงราชการ หรือธงชาติของประเทศ หรือรัฐต่างๆเป็นต้น 3. ไม่เป็นเครื่องหมายการค้าที่เหมือน คือ มีรูปลักษณะตรงกับเครื่องหมายการค้าของบุคคลอื่นที่ได้จดทะเบียนไว้แล้ว หรือคล้าย ก็คือมีรูปลักษณะที่เกือบตรงกันกับเครื่องหมายการค้าของบุคคลอื่นที่ได้จดทะเบียนไว้ จนทำให้สาธารณชนเกิดความสับสนและหลงเข้าใจผิด คิดว่าเป็นสินค้าหรือบริการที่ตนต้องการซื้อได้ ทั้งนี้ ความเหมือนหรือคล้ายนี้ จะพิจารณาจากทั้งเสียงอ่าน รูปลักษณะ องค์ประกอบการวางเครื่องหมาย การใช้กับตัวสินค้า รวมไปถึงเจตนาของผู้ที่นำมาใช้ด้วย
นั่นไงล่ะ คราวนี้ไปแก้ตัวในคุกแล้วกันนะเจ้าเมง
เฮ้ย แย่แล้วเฮ้ย ปล่อยผมครับต่อไปไม่ทำอีกแล้วครับ
สมน้ำหน้าติดคุกซะให้เข็ด
แง่
นี่ถ้า IP Man ไม่มาช่วยไว้แล้วก็คงแย่แน่ๆ
ขอบคุณอีกครั้งนะครับ IP Man ที่ช่วยผมไว้อีกแล้ว
มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะที่ไหนเมื่อไหร่ ถ้ามีผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาแล้วก็ ผมจะมาช่วยเสมอละครับ
<laughs> ดีจัง
โอ้โหไม่ร้องนะคะคุณประดิษฐ์
นึกว่าจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วอ่ะ
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
เขาคิดถึง
ฮ่าฮ่า